เมตตาความเมตตา
ค่ะ
เป็นพระต้องเมตตา
อืมเป็นพัด
นั่นก็สิเขียนไว้เนาะ
ค่ะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะปู่
สิเขียนไว้เฮ็ดหยังคันบ่เมตตา
อืม
สัตว์หมู่นี้เขาภาษาเขาเฮาหอน
ค่ะ อืม ค่ะ
เท่านั้นแหละความบอกเขา
ค่ะโอ้ค่ะ
เขาบอกสินี่
อืม
ถ้าแปลออกนี่ก็คือ หลวงปู่ข้าหลวงปู่ข้า
อ๋อหลวงปู่ค่ะหลวงปู่ค่ะ
หิวเขาแล้วหิวเขา
นี่ค่ะแล้วค่ะมื้อนี้เฮาได้เดินทางมาหาปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ฉายาหมอเทวดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะปู่มา
มีสารคามนะ
ปู่สารคามแล้วเนาะปู่เนาะ
ขออนุญาตหมอเทวดา
ปู่สารคามฉายาหมอเทวดาค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เดี๋ยวหู
ค่ะมาหอดหมงหอดบอล
หลวงมอดแก้มแล้วเด้
ค่ะอืม อืมอืม
นี่แหละ
อืม
หิวกินแล้ว
เดี๋ยวพี่ละเดี๋ยวมา
อืม
วัดมีบ่มีพระอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อันนี้หมองเก่า
อืม
หมองเก่าปูอยู่
ค่ะ
โหเป็นวัดเก่าของปู่เด้อพี่น้องค่ะ
อืม
แต่นี่เลย หนีไปแล้วเขามีใครมีมากกว่านี้ไป
อืม
บ่ใครอยู่ปกติ
ค่ะ
เงินบ่ดีก็ไปแล้ว
ค่ะ
เป็นวัดที่เก่าแก่ค่ะพี่น้อง
การปฏิบัติ
ค่ะปู่
ตะกี้นั่งมาอยู่นี่
ค่ะ
มีกุฏิด้วยกุฏิหน่อยสองห้อง
ค่ะ
คือยังเถียงหน้า
อืม
มาอยู่
ค่ะ
บ้านนี่ โยมมาท่านสิ
อืม
ส่วนคำประมาณ1 ทุ่ม จักเสียงผู้ใดไปตีบอกอยู่ข้างล่าง
อืม
อืม
โยมบอกว่ามี เน่นหน่อยบ่หลวงปู่
อืม
มีพระเอกองค์บ่อยู่องค์เดียวหั่นน่ะ
ค่ะอืม
เสียงตีเมื่อตะพนสังฆทานแล้วปุ๊บ ตึงตึงตึง
อืม
ตีกว่า
ค่ะ
บ่มีผู้ใดดอกเจ้าที่เพิ่น อยู่นี่หญ้าซาเอ็นมันแห้ง
เออ ค่ะยาซาเอ็นเนาะ
จ้ะ
เป็นงูนี่โอ้ย
ค่ะ
เฮ็ดกัน
อืม
งูนี่ว่ามัน รุ่นนี้ละ นี่เสานี่
อืม งูใหญ่อันบ่ปู่
เป็นห้อยไงบ่เห็นตัวมันดอกแต่เป็นห้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดสิมาเฮ็ดไว้อยู่เนาะบ่มีผู้ใดมาเพราะว่าอยู่ตลอดนะกวาดตาดอยู่บ่เซาแหม
ค่ะ
จ้ะ
อืม
พอแต่ไปเห็นปุ๊บมันปรากฏเห็นทางเลย
อืม
เป็นห้อยไง บัดมาอยู่นี่ก็มาปฏิบัติธรรม เดินจงกรม
ค่ะ
แข่งฝนบ่เปียก
อืมปู่
อืม
เพราะว่าจังซี่
อ่า
เพราะว่าอาจสิเจ้าที่เพิ่นกั้งห่มให้ก็ได้
โอ
โอ้เนาะปู่เนาะ
เพิ่นขึ้น้ไปหาโยมนี่เพิ่นว่า
อืม
อันนี้บ่ได้อวดโอ้เด้
ค่ะ
จ้ะ
บ่ได้อวดโอ้เลย
ก็คือความจริงเขาเว้าสู่ฟัง
จ้ะ
ความจริงก็บ่ได้ว่าสิ
เนาะปู่เนาะ ค่ะ
เปียกบ่เปียกบ่ฮู้หรอก
ค่ะ
เดินจงกรมอย่างเดียว
ค่ะ
โยมเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ อัน นั่งอยู่หั่น
อืม
เดี๋ยวไปขอโชคลาภให้เจ้า
ค่ะ
จะเข้ากันอยู่ในอยู่ย่างพ่อปูนย่างพ่อปูอยู่หั่น
ค่ะ
หอย่างพ่อปูเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นได้หอไว้ก็เลยย่างจงกรมก็ทางไปหาเพิ่นมันก็เป็นทางจงกรมไปละ
อืม ค่ะ
ทางยาวๆก็เลยย่างจงกรมไปก็ไปก็มา ขึ้นมา มีหน่อยๆแต่ฝนบักแห้งบัดน้ำไหลว่าซั่น
ค่ะ อืม
มันแข้งบ่เดียวก็เปียกกันนะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่า เดินอยู่ได้อารมณ์ดี
ค่ะ
จิตดีอยู่ประมาณสัก20 นาทีอยู่ประมาณนี้ละขึ้นมาโอ้หลวงปู่บ่เปียกสิว่าซั่น
อืม อืม
เปียกอยู่อย่างนี้ละ
อืม
เจ้าที่เพิ่นเตี้ยนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้แสดงว่าเจ้าที่เพิ่นมากั้งห่มให้เนาะปู่เนาะ
มา บาดนี้ก็เลย บอกเพิ่น
อืม
เพิ่นเลยขอโชคก็เลยมีหมากลำไยมาถวาย
ค่ะ
ยามคืนก็รับคือเก่าล่ะแต่ว่ารับไว้แต่สันมื้ออื่นเช้าดอก
อืม ค่ะ
ก็เลยเอาหมากลำไยให้ พวกนี้5หน่วย
อืม
พวกนี้6หน่วย
อืม
พวกนี้หน่วยหนึ่ง
จ้ะ
อืม
ตีเอา
จ้ะ
ค่ะ
บ่ได้บอกโชค
โอ้ พวกหนึ่งจากอัน
ซุ่มโยม
ห้าหน่วย
5 6หน่วย
หกหน่วย
1หน่วย
หนึ่งหน่วย
วันนี้ปู่ก็เจ้าโซโซโซกันได้ยินเด้
ค่ะ
ปู่ก็นั่ง เบิ่งลมหายใจพุทโธพุทโธหรือว่าอานาปานสติ1 1 1หน่วยหนึ่ง5 6 1เอาว่าซั่น
ห้า 561 ค่ะ
ก็เลยว่าบ่แม่นจังได๋ก็ว่าแม่นดอก
เออ เออ
มันวนๆได้ล่ะว่านี่รู้บอกว่า
ค่ะอ๋อ
560 560เป็น
อืม
บอกมา3ตัว
อืม
ปฏิบัติดีๆบ่ได้ไปหาขูดต้นไม้ต้นไร
โอ้ปฏิบัติดีๆบ่หาแต่ไปขูดเนาะปู่เนาะ
บ่เหยียบรถก็เหยียบ
อืม
ถูก
อืม
เหยียบป้ายก็ถูกคันปฏิบัติดี
อืม ค่ะ
คันบาดนี้ คันจิตเฮาบริสุทธิ์เด้
ค่ะ
นั่นล่ะนี่คือผู้ปฏิบัติอยู่นี่
อืม ค่ะ
นี่ก็
อืม
มาแรกๆเลยป้า
ค่ะอืมเป็นสถาน
บาดนี้ป้า
วัดศักดิ์สิทธิ์เนาะปู่เนาะ
บาดนี้ ผีหลอกเขาเจ้าไปเผาหมู่เม่นหั่นทางราชการเขาไป
อืม ค่ะ
ผู้ไปนอนนำผมผีหลอก
เออ อืม
เขาสิมาบอกเลย
ค่ะโอ้
ว่า อัน ตัวเลยถามว่าโยมตายย้อนหยังตายย้อนไปเข็งว่าซั่น
โอ้เป็นหยังค่อยว่าตายย้อนปลาเข็งปู่
ไปเข็ งเขาข้อตาย
โอ้
ตึกมันแต่กี้แต่ก่อนเฮาบัดเล่นบัก เกี่ยวเขาแล้วๆใหม่ๆ
ค่ะ
ก็ต้องไปสาสางสา
สะอาค่ะ
เอาปลาไว้ต้มกิน
ค่ะ
ยามเกี่ยวเขา
ค่ะ
บาดนี้บ่ขามัน
อืม
ถีบลงฟดๆนอนๆ
อืม
มันโดดว่ามึงจะตายโอ้ว่าซั่น
อาๆ
จับมาว่าสิกัดหัวมันใส่หม้อ
อาๆ
เขาก็ตาย
อ้าว
เรามาเว้าฟัง
ค่ะอืม
อื ม
ก็เลยว่ามันเป็นจังซั่นสิพ่อใหญ่บอกลูกบอกหลานเด้อว่าซั่น
อืม
อย่าไปโกรธ
อืม
ตายย้อนความโกรธ
ค่ะ
ความหลงความโลภว่าซั่นโอ้ยแม่นเลย
อืมตายญ้อนความโกรธเนาะปู่เนาะ
นี่ความโกรธแล้วนี่
ค่ะ
โมโห
อ๋อ
นี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่ทางพุ่น
ค่ะ
อันนี้คือไปนั่งอยู่ขุมเลย
ค่ะ
นอนอยู่ขุมเลยนี่แต่กี้ผู้ที่นอนน้ำดินน้ำดอนเหยียดคอมลอมก็ยังหมาเหี้ยนนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คันนา หนาวๆเนี่ยก็มักปฏิบัติก็อธิษฐาน ไม่หลับ
อืม
เพื่อบ่เอ็น
บ่เอนบ่นอนลงนั่ง
เอาแต่ข้อข้างคันอยากรับข้างไว้เอาไม้เฮ็ดเป็นกับคำ
อา อืม
จังซี่ล่ะ
ค่ะ
บัดว่าจะอิ่มแล้วก็ไปต่อเดิน
อืม
จ้ะ
จงกรม
ค่ะ
อืม
แล้วมานั่ง
ค่ะ
เดินแล้วก็นั่ง
ค่ะ
เดินแล้วก็นั่งได้มื้อเดียว
ค่ะ
หลายมื้อบ่ได้ พอสิ มื้อเดียววันนี้มันก็บ่เหงานอนดอกแต่มันทรมาน
ค่ะ ค่ะ
คนเรามันเกิดมามันต้องมีอยู่สี่อย่าง
ค่ะ
เดินแล้วก็นั่งแล้วก็นอน
จ้ะ
ยืน
อืม
จ้ะ
นี่มันจะค่อยสมดุล
เปลี่ยนจิตอิริยาบถจังซี่เนาะปู่เนาะมันค่อยสิบ่ล้าแม่นบ่ปู่
แม่น มันค่อยสิบ่ล้ามันค่อยร่างกายมันค่อยสิแข็งแรงมันค่อยสิบ่นั่น
ค่ะ
เดี๋ยวมันกินยัง
อืม
หมดแล้วตั้งนี้
เออเผลอแป๊บเดียว
อืม อืม
หิวข้าวแล้ว
อืม
กีฬาหิวข้าวแล้ว
อืม
ต้มบักลาซั่น
อืม
บักลาบักลัง
โอ้แต่ตัวนี้งามเนาะปู่เนาะ
งาม
บักลังบ่นั่นเนาะ
บักลังเออคือเถอะ
ลังลัง
อืม
เราปูตัง
โอ้ได้กินน้ำหมูบ่เนาะจอยน่ะเนาะ
แม่นั่นก็มีงานจริงๆ
อืม อืม อืม
อืม
นี่นะเมตตา
ค่ะ อ๋อคือว่างวดนี้ปู่นั่งรถแอด พร พารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
โอ้ออก
ทะเบียนรถนี่อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะมาหาปู่งวดนั่นกะทะเบียนรถ11639นะคะพี่น้องค่ะงวดก่อนเนาะค่ะเอารถคันขาวมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อออกคือกันค่ะพี่น้องค่ะกลับไปกับทะเบียนรถออกคือกัน อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจัดคัดกระพานค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาทำบุญน้ำปู เนาะค่ะพี่น้องเนาะปูมาให้อาหารหมาค่ะพี่น้องค่ะให้อาหารหมาค่ะ เนาะค่ะนี่แหละค่ะ เนี่ยทะเบียนรถนะคะพี่น้องเด้อค่ะอย่าลืมค่ะพี่น้อง
ทะเบียนรถประมาณ96
ค่ะปู353596ปู
มันบ่มาโดนแล้วเด้6996
เนาะแม่นอยู่ปูมันมาตั้งแต่ ทางอื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาแต่โตอื่น นี่ค่ะนี่ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่ง
นี่ ตามล่างของผู้บาท
เปิดได้อยู่บ่ปูนี่เด็กสายยางปู
บ่ได้เด้
บ่
ผู้เปิดก็บ่อยู่นี่
อืม
น้ำมันน้ำสกปรก
อืม อืม สาธุสาธุเด้อปูเด้อ อืม อืม อืมเสียงเพลงเขาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้ ทีนี้ทายเอาที่ของ
อืม ไปปู
ทีนี้ท่าย่างมัน
ค่ะปู
น้ำที่ นี่ละเหมือนดูเหมือนเศร้าจริง
อืม
เปลี่ยนพระหลายพระว่าเรื่อยๆว่าวันนี้จังเดี๋ยวผู้นี้เศรษฐกิจบ่ดีคือไดบุ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องคู่มือนี่เนาะ
ค่ะ
พระก็ต้องใส่
ใส่ใจกันเนาะปู
อยู่ก็ใส่ค่าไฟต่างนี่
อืม
ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นหนีหรอกเนี่ย
ค่ะ
วันนี้บ่มาซ้ำ
อืม
น้ำมันแบบว่าต้องติดต้องเปิดสวิตช์ไฟ
อืมค่ะ
มันค่อยทำงานนี่
โอ้ค่ะ
องค์นี้ได้มาได้เพิ่นได้มันได้ผิดกันกับเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นผิดอย่างอื่นดอก อันนี้มันแบบเตียงพม่าเนาะ
ค่ะ อืม
ต้องพม่า
จ้าปู่ ออกสไตล์นั้นเนาะปู่เนาะ แต่ก่อนนี่คันปฏิบัติดีๆนี่ย่างออกมาบอกเป็นโตเลยติปู่
ว้ายอยู่นี่
อืม
บอกตัวใดเป็นตัวนั้น
อืม
ฝัน
บอกตัวใดเป็นตัวนั้นเนาะปู่เนาะ
เกี่ยวอย่างใดเนี่ยนี่เป็นเป๊ะๆเลย
อืมค่ะ โอ้บ่
เอิ้นเพิ่นเพิ่นนึกกันละ
ค่ะ เอิ้นไปพุ่นเยินบ่ปู่
เอิ้นไปอยู่วัดพุ่นล่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นแหม
อืมค่ะ
ผู้นี่ก็ไปอยู่พุ่น